มีแฟนรังคงนั่งกินนอนกินแถมยังได้บินไปอเมริกา ไม่ต้องบินแล้วจ้ะที่นี่ก็มีฝรั่ง <laughs> สวนของเราปลูกฝรั่งหลายสายพันธุ์วันนี้เราจะปลูกแดงอโยธยาเบอร์สามค่ะนี่คุณลุงของเรากำลังเตรียมหลุมขุดหลุมไปแล้วจ้าที่รักใส่ปุ๋ยลงไปปุ๋ยคอกปุ๋ยเคมีนิดๆหน่อยๆผสมกันลงไปจ้า เตรียมแล้วเรียบร้อยใส่กาบมะพร้าวสับลงไปค่ะทุกคนค่ะใส่เพื่ออะไรคุณลุงบอกว่าโอ้โหมันจะอุ้มน้ำได้ดีแล้วมันก็จะทำให้รากเดินได้เร็วด้วย <laughs> มะพร้าวสับเสร็จเสร็จสับ เอาต้นต้นอะไรต้นฝรั่งสิคะลงไปจ้า ลงไปหลังจากนั้นก็เอาดินที่เราซื้อมายี่สิบบาท โรยลงไปค่ะที่รักค่ะโรยลงไป นี่ค่ะคุณลุงก็จะเกลี่ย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  หลังจากนั้นก็จะเอาดินกลบเข้าไปค่ะกลบเข้าไป นะนี่คุณลุงของเราขยันจังคนอะไรก็ไม่รู้ขยันที่สุด <laughs> นะทำเข้าไปนี่ค่ะค่อยๆใจเย็นคุณลุงเขาจะใช้สติสตัง <laughs> สติอย่างเดียวพอ หลังจากนั้นเราก็จะรดน้ำค่ะทุกคนค่ะรดน้ำ ลุงบอกว่าเดือนแรกรดวันละหนึ่งครั้งก็พอจ้า เฮ้ยเมียลุงเฮ้ยคุณป้าผีมะม่วง <laughs> ผีมะม่วง <laughs> แล้วลุงเขาก็จะเอาไม้เนี่ยมาตัดตัดตัดเป็นท่อนแล้วก็เอาไปกันไว้ค่ะกั้นไว้เดี๋ยวน้องหมาน้องแมวน้องอะไรจะมาล้มใส่ต้นฝรั่งของเขา <laughs> นี่ค่ะกันไว้เลยนะจ๊ะแล้วลุงก็จะติดป้ายเราปลูกวันที่ยี่สิบหกมกราค่ะทุกคนค่ะ เป็นอันเสร็จสับเรียบร้อยแล้วจ้าการปลูกฝรั่งแดงอโยธยาเบอร์สาม <laughs> รีบโตเร็วๆนะน้องฝรั่งคนรอ ซี เอฟ คนรอกิน <laughs> นี่เรามาดูบรรยากาศตอนเย็นค่ะ บ้านของใครของใครก็รักเรือนเขา บ้านของเรา ยินดีต้อนรับนะจ๊ะ <laughs>